ปราสาทนางพญาหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าธาตุนางพญา เป็นเทวาลัยในศาสนาพราหมณ์ ในวัฒนธรรมขอมสร้างในพุทธศตวรรษที่ 16 ถึง 17 ชื่อปราสาทได้มาจากนิทานพื้นบ้านเรื่องกาลสาลินทอง ต่อมามีการผูกโยงกับพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 พระองค์ได้ส่งให้พระเจ้าลินทองกับพระมเหสีคือนางพญาเนี่ยนะคะมาปกครองบ้านเมืองแถบนี้ซึ่งเมืองใกล้ๆนั้นเป็นเมืองของกาลสาและกาลสาก็เป็นศัตรูกับลินทองอยู่แล้วต่อสู้กันมา มีความสามารถเพียงพอกันมีคาถาอาคม มากมายมีฤทธิ์มีเดชว่างั้นเถอะ และก็ไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะนะคะต่อสู้กันอยู่อย่างนั้นจนกระทั่งครั้งหนึ่ง พระเจ้าลินทองได้เดินทางไป เยี่ยมพระญาติที่เมืองศรีพุเตศวร และกาลสาก็ได้โอกาสมาลุกรานเมืองของ พระเจ้าลินทองซึ่งมีแต่นางพญาและข้าราชบริพารอยู่และพระนางก็สู้ไม่ได้และไม่ยอมเป็น ข้าทาสของฝ่ายยักษ์กาลสา นางก็เลยถูกฆ่าตายนะคะนางขัดขืนครั้นลินทองกลับมาแล้ว ก็โศกเศร้ามากจึงได้ฝังศพพระนางไว้ในที่บริเวณแห่งนี้ซึ่งเป็นป่าดง นะคะแล้วก็ก่อธาตุสร้างธาตุโดยใช้หินทรายและก็ หินแลงนะคะศิลาแลง ประกอบเป็นกำแพงไว้ณที่แห่ง
นางอรพินจันทายนเนตรนางสมนึกชาญยุทธกิจ
นี้กลายเป็นวิญญาณศักดิ์สิทธิ์
นางบริเวณธาตุนางพญา
ที่ผู้คนนับถือ ชาวบ้านแถบนี้มีการมาบวงสรวง
เพื่อสิเอาไปเผยแผ่เกียรติคุณขอให้สำเร็จ
เป็นประจำทุกปีนะคะถือเป็นตำนานอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนางพญาขอบคุณผู้เล่าให้ฟังนะคะ